นั่นหมายความว่าเมื่อเรานำถ่าน แบบนี้ไปบำรุงดินครับ มันก็จะกลายเป็นปุ๋ยนะครับ และ จุลินทรีย์เนี่ยก็จะย่อยถ่านพวกนี้ครับ ย่อยถ่านพวกนี้จนหมดครับ จนหมดเลยนะครับสิ่งที่น่ากลัวคือก็ดีไงก็ต้นไม้ก็จะได้สารอาหารไงใช่แต่สิ่งที่น่ากลัวคือทางอ้อมครับ ทางอ้อมคือ พอต้นไม้มันย่อย เอาแป้งเอาน้ำตาลเอาธาตุอาหารที่อยู่ในเนื้อถ่านเนี่ยนะครับ ไป เป็นอาหารนะครับไปใช้งานนะครับ มันก็จะทำให้ถ่านพวกนี้นะครับย่อยสลายหายไป ทีนี้พอมันย่อยสลายหายไปเนี่ยแสดงว่ามันจะคงเหลืออะไรอยู่รู้ไหมครับที่เรามองไม่เห็นด้วยตา ก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซมีเทนครับนี่คือสิ่งที่น่ากลัวนะครับถ่าน1กิโลมันจะแปรสภาพเป็นคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซมีเทนประมาณ3กิโล ถ้าถ่าน1ตัน ถ้าเราถ่านนี้1ตันนะครับไปใส่ต้นไม้ นะครับมันก็จะกลายเป็น ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศทำให้โลกร้อนเนี่ย3ตันครับเพื่อนๆนี่เป็นผลงาน วิจัยและผลงานทางวิชาการนะครับผมก็อ่านมาแล้วก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับไม่ได้คิดเองนะ อ่านครับตัวเลขอาจจะคลาดเคลื่อนผิดถูกนี่ก็ว่ากันเนาะแต่ว่ามันเกิดอย่างนั้นจริงๆครับมันน่ากลัวมาก มันน่ากลัวมาก